อาหารเจปรุงสุกพร้อมรับประทานมีสีสันน่ารับประทาน ราคาเริ่มต้นแค่ 30 บาท โดยได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมากครับ บรรยากาศเทศกาลกินเจของจังหวัดลพบุรีครับพบว่าปีนี้คึกคักมากตั้งแต่วันล้างท้อง โดยเฉพาะตามร้านค้าจำหน่ายอาหารเจ แบบปรุงสุกปีนี้ได้รับความนิยมจากประชาชนเป็นจำนวนมากครับ ขณะที่ราคาวัตถุดิบพืชผักตามท้องตลาดปรับตัวสูงขึ้น เนื่องจากได้รับผลกระทบจากอุทกภัย โดยมีร้านค้าในกลุ่มเครือข่ายของศูนย์งอกงามได้พร้อมใจกันใช้วัตถุดิบพืชผักที่รวมกลุ่มปลูกกันเองมาปรุงเป็นอาหารเจออกจำหน่ายในราคาถูก เพียงแค่เมนูละ 30-50 บาททำให้ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคเป็นอย่างมากครับ เนื่องจากส่วนใหญ่บอกว่าสะดวกสบายไม่ต้องเสียเวลาปรุงอาหารเองให้ยุ่งยากครับสำหรับอาหารเจแบบปรุงสุกในปัจจุบันมีรูปลักษณ์ที่น่ารับประทาน และราคาไม่แพงครับ มีเมนูให้เลือกหลากหลายอาทิต้มแซ่บเจ ยำถั่วงอกรักชาติ3กรอบ กระเพาะปลาเจนะครับ หมูสะเต๊ะเจ คั่วกลิ้งเจ ส้มตำเจ ขนมจีนน้ำยาเจ กุ้งหลนเจ ผักทอดกรอบ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีสีสันและรสชาติที่น่ารับประทาน และในปีนี้ยังพบว่าผู้บริโภคเจส่วนใหญ่ ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ ยังรวมถึงกลุ่มวัยทำงาน วัยรุ่นและเด็กๆ หันมารับประทานอาหารเจมากขึ้นนะครับ ซึ่งมีทั้งซื้อกลับไปรับประทานที่บ้านหรือเลือกซื้อรับประทานที่ร้าน ซึ่งทางร้านได้มีการตั้งโต๊ะขยายพื้นที่ประดับธงสีเหลืองตัวหนังสือเจเอาไว้ต้อนรับกันด้วยแหละครับ
ทั้งนี้ผู้ประกอบการร้านอาหารเจลพบุรี ขอเชิญชวนให้ประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนและประชาชนทั่วไปได้ร่วมกันถือศีลกินเจในเทศกาลบำเพ็ญ กุศลในครั้งนี้ อาหารสะอาดใจอิ่มบุญของจังหวัดลพบุรี ในช่วงงานประเพณีกินเจแบบไม่จำเจ โดยกำหนดให้มีการถือศีลกินเจรวมทั้งสิ้น 9 วัน เริ่มตั้งแต่วันขึ้น 1 ค่ำไปจนถึงวันขึ้น 9 ค่ำตามแบบปฏิทินจันทรคติแบบจีนของทุกปีค่ะ